และพอผมลองส่องดูแล้ว มันก็ทำให้ผมแทบน้ำตาไหลเลยครับ เพราะสิ่งที่ผมกำลังเห็นอยู่นี้ มันคือฝูงสัตว์ที่คล้ายกับเพลซิโอซอรัส 3 ตัวกำลังเล่นน้ำอยู่ครับ ตำนานสัตว์ประหลาดแห่งทะเลสาบ loch Ness หรือว่าเจ้าเนสซีเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานที่คนทั่วโลกต่างให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ โดยถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวตำนานนี้เนี่ยเราก็ต้องย้อนความกลับไปเมื่อเกือบ 100 ปีก่อนนู่นเลยครับ โดยประวัติการพบเจอครั้งแรกนะครับถูกบันทึกไว้ได้ในวันที่ 2 พฤษภาคมปี 1933 นู่นเลย ที่ตอนนั้นเนี่ยได้มีคู่รักคู่หนึ่งครับที่เขากำลังท่องเที่ยวออกเดทกันอยู่ใกล้กับทะเลสาบ loch Ness เนี่ยคือจู่ๆพวกเขาเนี่ยก็อ้างว่าพวกเขาได้เจอกับสัตว์ประหลาดคอยาวขนาดใหญ่ที่มีสีผิวสีดำปรากฏกายขึ้นมาเหนือผิวน้ำจากทะเลสาบ loch Ness เข้า ซึ่งพวกเขาเนี่ยได้บอกเลยว่าเขาไม่เคยเจอสัตว์อะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต เท่านั้นยังไม่พอ ในเวลาต่อมาอีกไม่นานในวันที่ 22 กรกฎาคมปี 1933 นั่นเองเนี่ยก็ได้มีคนจากตระกูลสไปเซอร์ที่ได้ไปพักผ่อนอยู่ในแถบนั้นเนี่ยได้เจอกับสัตว์ประหลาดคอยาวที่ว่านั่นเข้าอีก โดยจากคำบอกเล่าของผู้ที่พบเจอเนี่ยเขาบอกว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มีความสูงถึง 4 ฟุต และความยาวมากกว่า 8 ฟุตเลย และเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็โผล่มาจากทะเลสาบ loch Ness อีกด้วย และทั้งคู่เนี่ยเขาก็ยังบอกอีกว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันมีลักษณะใกล้เคียงกับมังกร ไม่ก็สัตว์ในกลุ่มยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างไดโนเสาร์เลยครับ ซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเลยนะ ที่มีคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เจอสัตว์ประหลาดในลักษณะเดียวกันจากในทะเลสาบ loch Ness แห่งนี้ และเท่านั้นยังไม่พอเพราะประวัติการพบเจอสัตว์ประหลาดคอยาวในทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายครั้งเลย และในบางครั้งเนี่ยก็ยังมีหลักฐานยืนยันเป็นภาพถ่ายอีกด้วย และนั่นเลยทำให้ทะเลสาบแห่งนี้เริ่มโด่งดังขึ้นมา จนกลายเป็นว่าสุดท้ายพื้นที่ตรงนี้หรือว่าทะเลสาบ loch Ness เนี่ยก็ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกึ่งสถานที่ท้าพิสูจน์เรื่องปริศนาของสัตว์ประหลาดคอยาวไปในที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเป็นเมื่อ100 ปีก่อนเนี่ยภาพนี้ใครที่เห็นก็ต้องตกใจแล้วก็เชื่ออย่างแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น และถ้าถามว่าทำไมคนในตอนนั้นถึงเชื่อว่าภาพนี้เป็นภาพจริง นั่นก็เพราะว่าคนที่ถ่ายภาพนี้ได้เนี่ยเขาคือโรเบิร์ตวิลสันที่เป็นแพทย์ดังในช่วงเวลานั้นนั่นเอง แต่ทว่าเรื่องราวนี้ในเวลาต่อมาครับในปี 1984 ภาพนี้ก็ถูกสั่นคลอนจากนายแคมเบลที่ได้ออกมาเปิดเผยแนวคิดที่ต่างออกไปจากภาพนี้เข้า ซึ่งแนวคิดที่ว่านั้นนั่นก็คือภาพที่ว่านี้เนี่ยมันไม่ใช่ภาพธรรมดาทั่วไป และวัตถุหรือสิ่งที่อยู่ในภาพนี้น่าจะมีความยาวจริงไม่เกิน 3 ฟุตแค่นั้น และเท่านั้นยังไม่พอแคมเบลเนี่ยยังบอกอีกว่าสิ่งที่อยู่ในภาพเนี่ยน่าจะเป็นพวกนากไม่ก็นกอีกด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเริ่มสงสัยกันแล้วว่าสรุปแล้วภาพที่วิลสันถ่ายได้เนี่ยมันเป็นภาพจริงหรือภาพปลอมกันแน่ และในที่สุดความจริงก็กระจ่างขึ้นมาเมื่อคริสเตียนสเปอร์ลิงหนึ่งในผู้ที่อ้างตนว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการสร้างภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยได้ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยคือคนที่สร้างหัวสัตว์ประหลาดนี้ขึ้นมาจากส่วนหนึ่งของเรือดำน้ำของเล่นโดยมีนายแพทย์วิลสันเนี่ยสมรู้ร่วมคิดด้วยหลังจากนั้นพอทำภาพนี้เสร็จเนี่ยนายแพทย์วิลสันก็ได้ส่งภาพนี้ไปให้กับสื่อดังเพื่อให้ดูมีเครดิตน่าเชื่อถือเพื่อที่จะแก้เผ็ดจากกรณีของ Daily Mail และสื่ออื่นๆในแดนผู้ดีที่เคยมีปัญหากับเขานั่นเองครับซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับมหากาพย์เนสซีที่ได้มีการออกมายืนยันด้วยตัวบุคคลที่ร่วมแผนการเลยนั่นเองแต่ทว่าทีนี้เนี่ยก็ใช่ว่าทุกคนน่ะจะเชื่อชายคนนั้นที่พูดออกมาหมดเลยนะเพราะก็ไม่มีใครสามารถตอบได้ใช่ปะว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องปลอมและใครก็สามารถอ้างได้อ่ะนึกภาพออกไหมฉะนั้นมันเลยทำให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยยังเชื่อว่าเนสซีอ่ะอาจจะยังมีชีวิตและแอบซ่อนอยู่ในทะเลสาบ loch Ness ก็เป็นได้และเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อจากนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวสยองหรือว่า creepypasta ในอีกจักรวาลหนึ่งที่พูดถึงอีกรูปแบบหนึ่งถ้าสมมติว่าเรื่องที่สเปอร์ลิงเนี่ยเขาพูดออกมาเป็นเรื่องโกหกนั่นก็หมายความว่าสิ่งที่วิลสันเจอเนี่ยก็แสดงว่ามันต้องมีอยู่จริงแน่นอนและเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังเต็มๆกันเลยครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนคุณผู้ชมนิดนึงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยแล้วกันนะครับณทะเลสาบ loch Ness ในปี 2022 หลังจากที่โลกของเราได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับมหากาพย์การโกหกเรื่องสัตว์ประหลาดแห่งทะเลสาบ loch Ness ของนายแพทย์วิลสันที่โดนสเปอร์ลิงออกมาแฉแล้วเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้หลายๆคนเนี่ยต่างหมดศรัทธากับตัวเขาเป็นอย่างมากว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ทั้งที่เป็นแพทย์ที่มีชื่อเสียงมันดูไม่สมกับการเป็นแพทย์เลยอะและการกระทำครั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้ใครหลายๆคนเสื่อมศรัทธาคนทั้งตระกูลของนายแพทย์ไปเลยก็ว่าได้แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยมันก็ยังมีคนกลุ่มนึงอ่ะเชื่ออยู่ดีว่าเนสซีอ่ะมันจะต้องมีตัวตนอยู่จริงๆแน่ๆเพราะจากหลักฐานต่างๆที่ออกมาและยังยืนยันไม่ได้เนี่ยมันก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเป็นของเจ้าเนสซีอยู่ซึ่งหลักฐานที่ว่านั่นน่ะก็จะมีตั้งแต่ประวัติการพบเจอหลายครั้งในช่วงเวลานั้นเรื่องเล่าของชาวบ้านที่พูดถึงการพบเจอเจ้าเนสซีหรือแม้กระทั่งการพบรอยเท้าขนาดใหญ่ในเขตทะเลสาบ loch Ness เนี่ยคือสิ่งเหล่านี้มันอาจจะบ่งบอกถึงการมีอยู่ของเจ้าสัตว์ประหลาดคอยาวนั้นก็เป็นได้และนั่นเลยทำให้ผมเนี่ยต้องมาอยู่ที่นี่นั่นเองครับสวัสดีครับผมชื่อมาร์คนะครับผมเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันวิจัยแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาที่ถูกสั่งมาให้สืบความจริงในเรื่องนี้ซึ่งภารกิจของผมในครั้งนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปเลยคือผมจะต้องทำการสแกนพื้นที่ทั้งหมดในทะเลสาบ loch Ness แห่งนี้เพื่อหาดูว่าภายในพื้นที่แห่งนี้มันมีสัตว์ประหลาดหรือว่าเจ้าเนสซีนั่นอยู่จริงหรือเปล่านั่นเองซึ่งบอกเลยว่าในภารกิจครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ยากสำหรับผมเลยเพราะตัวผมเนี่ยก็ทำหน้าที่การตรวจสอบสำรวจอะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมหน่วยงานที่ส่งตัวผมมาในครั้งนี้เขาถึงไม่มีทุนอุปกรณ์อะไรที่มันควรจะมีให้ผมเลยคือแบบในครั้งนี้เขาส่งผมมาและเขาก็มีเพียงแค่เรือที่ติดเรดาร์ที่เอาไว้สำหรับหาปลาใต้น้ำเพียงแค่นั้นเลยเว้ยผมก็เดานะที่เขาให้ทุนผมมาน้อยขนาดนี้มันก็จะเป็นเพราะว่าเรื่องราวนี้มันไม่ได้เป็นกระแสที่น่าสนใจขนาดนั้นแล้วฉะนั้นมันก็ไม่แปลกครับที่ทางเบื้องบนเนี่ยเขาจะทำโครงการนี้แบบส่งๆมาเพื่อที่จะสร้างผลงานเพียงแค่นั้นแต่ในเมื่อผมเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วการที่จะทำอะไรแบบส่งๆอ่ะมันไม่ได้แถมเรื่องราวของสัตว์ประหลาดแห่งทะเลสาบ loch Ness เนี่ยส่วนตัวผมอ่ะเป็นคนที่ชอบเรื่องราวนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วและต่อให้ที่ผ่านมาจะมีคนออกมายืนยันแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กุขึ้นมาแล้วก็ตามแต่ในใจลึกๆของผมก็ยังอยากให้เรื่องนี้เป็นคำโกหกและยังอยากให้ไดโนเสาร์ที่ว่านั่นยังมีชีวิตรอดอยู่ในปัจจุบันจริงๆครับผมบอกตรงๆนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีความฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากจะเห็นไดโนเสาร์ด้วยตาตัวเองสักครั้งหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าต่อให้งานนี้มันจะเป็นงานลวกๆแต่ผมก็ตั้งใจที่ทำงานนี้มากๆเลยครับแต่ก็อย่างที่บอกไปเนาะด้วยอุปกรณ์ที่มันขาดก็ทำให้ผมทำงานยากพอสมควรแต่ก็ไม่รู้ว่าโชคช่วยผมหรือเปล่าเพราะหลังจากที่ผมเนี่ยได้เดินทางมาที่ทะเลสาบ loch Ness แห่งนี้ได้ไม่กี่วันจู่ๆผมก็ได้รับข้อความจากเพื่อนผมอัลดรินที่เขาเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์จากอินเดียที่เขาชอบเรื่องเนสซีเหมือนกันน่ะเขาจะบินมาหาผมและเอาอุปกรณ์ในการสำรวจมาเพิ่มให้แล้วก็จะช่วยผมในการทำภารกิจครั้งนี้ด้วยซึ่งถ้าถามว่าทำไมเขาต้องทำขนาดนั้นคำตอบเดียวเลยนั่นก็คืออัลดรินเขาก็ชอบเรื่องราวของไดโนเสาร์หรือเนสซีเหมือนกันนั่นเองครับทีนี้หลังจากที่ผมได้ข้อความนี้แล้วเนี่ยผ่านไปไม่กี่วันอัลดรินเนี่ยก็บินมาหาผมถึงทะเลสาบ loch Ness เลยและพออัลดรินมาถึงเนี่ยผมก็สัมผัสได้เลยว่าเขาอะดูตื่นเต้นกับการสำรวจในครั้งนี้มากเลยนะซึ่งผมก็ถามเขานะว่าทำไมถึงต้องดูตื่นเต้นขนาดนี้อัลดรินเขาก็ตอบแบบเสียงสั่นเลยว่าเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาอะได้มาในสถานที่ที่เป็นตำนานที่เขาชอบมากจริงๆและถ้าเกิดว่าเขาได้เจอกับเนสซีขึ้นมาจริงๆเขาก็คงไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้อีกแล้วในชีวิตเลยแต่หยุดความตื่นเต้นไว้ตรงนั้นก่อนและมาเริ่มภารกิจกันดีกว่าและหลังจากที่ผมกับอัลดินเนี่ยได้เจอกันแล้วพวกเราก็ติดตั้งอุปกรณ์สำรวจใต้ทะเลไว้กับเรือทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเรดาร์สำรวจใต้น้ำชุดดำน้ำลึกตัวปล่อยคลื่นสัญญาณสะท้อนจากพื้นใต้น้ำหรือแม้กระทั่งกล้องความคมชัดสูงก็ติดไว้ที่ใต้ท้องเรือเช่นกันครับซึ่งบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยจริงจังกันเป็นอย่างมากและภารกิจในครั้งนี้เนี่ยพวกเราก็มีเวลาสำรวจเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นด้วยฉะนั้นพวกเราเลยต้องทำเต็มที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองครับแต่ว่าหลังจากที่พวกเราทำการสำรวจไปได้แล้วกว่า 3 วันเกือบจะ 4 วันเนี่ยพวกเราก็ไม่พบเจออะไรเลยและพื้นที่ที่เราสำรวจเนี่ยก็กินไปมากกว่า 70% แล้วผมก็แอบหมดหวังเหมือนกันครับและคิดว่าพวกเราคงไม่เจออะไรแล้วซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ควรหวังแต่แรกแล้วล่ะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เคยมีการสำรวจแบบนี้มาก่อนแล้วแล้วก็มีการยืนยันข้อมูลด้วยว่าทะเลสาบแห่งนี้มันไม่มีอะไรเลยเว้ยแต่อย่างที่ผมบอกไปครับใจลึกๆของผมก็อยากจะให้มันมีจะอะไรก็ได้จะซากจะโครงกระดูกหรือจะล่องรอยอะไรก็ตามคือ ขอให้เจอด้วยเถอะและก็เหมือนกับพอที่ผมขอมันจะเป็นจริงขึ้นมาครับเพราะจู่ๆเรือสำรวจพวกเราได้ไปเจอกับร่องรอยอะไรบางอย่างขนาดใหญ่เข้าซึ่งจากที่เราดูในเรดาร์เนี่ยพวกเราไม่รู้นะว่ามันคืออะไรแต่มันใหญ่มากและในน้ำเนี่ยมันก็ขุ่นเกินที่กล้องจะมองเห็นได้ด้วยฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรเราจะต้องดำน้ำลงไปสำรวจด้วยตาของตัวเองเท่านั้นและผมกับอัลดินก็ไม่รีรอรีบจัดเก็บข้อมูลตรวจสอบข้อมูลต่างๆแล้วก็ใส่สูทพร้อมกับกระโจนลงน้ำไปเลยทันทีนั่นเองครับและตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้อยู่ในน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วและจากที่ผมดูข้อมูลก่อนที่จะลงน้ำมาเนี่ยพวกเราอาจจะต้องดำน้ำลงไปเกือบ200 เมตรเลยซึ่งมันก็คือก้นทะเลสาบเลยนั่นแหละแล้วก็ถือเป็นอะไรที่ไม่ได้ง่ายเลยแล้วก็แอบยากพอสมควรเลยด้วยเพราะระดับน้ำที่ความลึกระดับเนี้ยมันก็ไม่ใช่น้อยๆทัศนียภาพก็ยังต่ำอีกแต่ด้วยความช่วยเหลือของอัลดรินครับที่เขาเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมมากๆเลยเนี่ยมันเลยทำให้เราเนี่ยดำน้ำลงไปได้โดยไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่และพวกเราก็ใช้เวลาได้ไม่นานเราก็มาถึงก้นทะเลสาบ loch Ness ในที่สุดได้นั่นเองครับซึ่งในตอนนี้บอกเลยว่าภายในน้ำเนี่ยขุ่นมากต่อให้จะมีไฟส่องสว่างหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรามองได้ชัดขึ้นเนี่ยสุดท้ายระยะการมองเห็นของเราอ่ะมันก็ถูกลดต่ำลงจนเหลือเพียงแค่ไม่ถึง1 เมตรเลยแล้วตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราลงมาแล้วเดินได้สักพักอ่ะพวกเราก็ไม่เจออะไรเลยด้วยแต่พวกเราก็ไม่ย่อท้อครับแล้วก็ค่อยๆเดินหากันต่อไปเฮ้ยหรือว่านี่มัน ผมรีบคว้าสิ่งที่เจอและสะกิดอัลดินบอกให้รีบขึ้นไปบนผิวน้ำทันทีอัลดริน อัลดรินนี่หรือว่ามันคือไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหมเชี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ะเพื่อนแต่มันก็ไม่เหมือนไข่ของตัวอะไรที่มันจะควรอยู่ในน้ำเลยนะแล้วมันก็ดูใหญ่มากด้วยงั้นเรารีบกลับขึ้นฝั่งแล้วเอาไปวิจัยกันดีกว่าทันทีที่ผมคุยกับอัลดรินเสร็จผมก็รีบสตาร์ทเรือเตรียมจะกลับไปขึ้นฝั่งทันทีแต่ทว่าเฮ้ย มาร์ค ข้างหลัง ตอนนี้ภาพที่เราทั้งคู่กำลังได้เห็นคือไดโนเสาร์คอยาวคล้ายเป็นซีโอซอรัสกำลังมองหน้าพวกเราอยู่ซึ่งผมก็เดาได้เลยนะว่าสิ่งที่ผมเอามาเนี่ยมันน่าจะต้องเป็นไข่ของพวกมันแน่ๆและมันก็น่าจะกำลังโกรธมากๆด้วยและตอนนี้สิ่งที่เราทำได้เพียงอย่างเดียวนั่นก็คือการจะต้องขับเรือหนีออกจากจุดนี้ให้ไวที่สุดมาร์คเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้อีกโอ้ยนี่ก็เร็วสุดแล้วโว้ยมันยังตามมาอยู่ไหมเนี่ยมันยังตามมาอยู่แล้วมันใกล้แล้วด้วยเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทนหน่อยอันดินจะถึงฝั่งแล้วไม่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 นะไม่ทันแล้ว เสียงปืนปริศนาดังขึ้นมาอย่างจังพร้อมกับเสียงกรีดร้องของไดโนเสาร์ที่โหยหวนไปทั่วทะเลสาบซึ่งพวกผมก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นคนยิงปืนออกมาแต่ตอนนี้พวกเรามาถึงฝั่งแล้วฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือต้องหนีเอาตัวรอดให้ได้ก่อนแต่ในจังหวะที่พวกเรากำลังจะวิ่งออกจากฝั่งอยู่นั้นจู่ๆก็ได้มีใครบางคนมายืนขวางเอาไว้และเขาก็ได้ถือปืนไรเฟิลกระบอกหนึ่งไว้ด้วย อย่าขยับ วางไข่ไว้ตรงนั้นแล้วออกไปจากตรงนี้ซะ ฮะอะไรนะเดี๋ยว คุณคือคนที่ยิงปืนเมื่อกี้ใช่ไหมคุณเป็นใครกูบอกให้มึงวางไว้แล้วรีบออกไปจากตรงนี้เดี๋ยวนี้ไม่ผมจะไม่วางจนกว่าคุณจะบอกว่าคุณเป็นใครโถ่เอ้ย เสียงปืนลั่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นไดโนเสาร์ที่เดินตามพวกเราขึ้นฝั่งมาก็สลบลงต่อหน้าเราทันทีครับฮะ คุณช่วยเราไว้เหรอแล้วคิดว่ากูจะยิงพวกมึงหรือไงเรากูไม่ได้อยากติดคุกดูดิที่มันไล่พวกมึงมาก็เพราะอะไรไม่ใช่พวกมึงไปเอาของพวกมันมาไม่ใช่เหรอฮะผมไม่เอาไข่ไปแล้วผมจะวางไว้แต่คุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าคุณเป็นใครแล้วเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่เบื่อจริงๆไอ้พวกเบียดเบียนธรรมชาติเนี่ยงั้นก็วางไข่ไว้แล้วรีบตามมายาสลบเริ่มใช้กับมันไม่ได้แล้วถ้ามันตื่นขึ้นมาเป็นยังไงไม่รู้ด้วยนะผมและอัลดรินได้ยินแบบนั้นก็รีบวางไข่ไว้ข้างเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นแล้วก็เดินตามชายปริศนานั่นไปทันทีและพอผมเดินไปสักพักชายปริศนานั่นก็มาหลบอยู่ที่หลังพุ่มไม้พุ่มหนึ่งแล้วก็บอกให้พวกผมเนี่ยหมอบลงมาเพื่อที่จะหลบอะไรสักอย่าง อ้าวนี่เอาไปดูชายคนนั้นยื่นกล้องส่องทางไกลมาให้กับผมพร้อมกับบอกผมให้ส่องไปข้างหน้าและดูภาพที่อยู่ตรงนั้นและพอผมลองส่องดูแล้วมันก็ทำให้ผมแทบน้ำตาไหลเลยครับเพราะสิ่งที่ผมกำลังเห็นอยู่นี้มันคือฝูงสัตว์ที่คล้ายกับเพนซิโอซอรัส3ตัวกำลังเล่นน้ำอยู่ครับและด้วยความตกใจผมเลยยื่นกล้องไปให้กับอัลดรินส่องตามและสภาพอัลดรินก็ไม่ต่างอะไรจากผมเลยแล้วตอนนี้ผมก็รีบหันไปถามชายคนนี้ทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นและเขาคือใครกันแน่ปรากฏว่าชายคนนี้เขาบอกออกมาว่าเขาคือหลานของโรเบิร์ตวิลสันหรือว่าคนที่ได้ถ่ายภาพเนสซีแห่งทะเลสาบ loch เนสได้และเขาเนี่ยยังบอกอีกว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของเนสซีอ่ะมันเป็นเรื่องจริงมาตั้งแต่ที่คุณปู่ของเขาอ่ะถ่ายภาพไว้ตั้งแต่ปี 1934 แล้วแต่ที่ตอนแรกที่คุณปู่เอาภาพตรงนี้ไปออกสู่สื่อเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเขากำลังตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาเจออยู่และเขาก็อยากแสดงให้ทั้งโลกเห็นด้วยว่าเฮ้ยมันมีอยู่จริงๆนะสัตว์ในยุคดึกดำบรรพ์ที่ยังมีชีวิตอยู่แต่กลายเป็นว่าพอคุณปู่เอาภาพนี้ไปให้กับทั้งโลกได้เห็นแล้วมันก็กลับทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นพื้นที่ที่คนพลุกพล่านเต็มไปหมดและจากที่สถานที่แห่งนี้มันเงียบสงบมันก็กลับทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นพื้นที่ที่คนพลุกพล่านเต็มไปหมดพอมีคนเข้ามาเป็นจำนวนมากแล้วคนเหล่านั้นยังทำลายสภาพแวดล้อมนี้กันแบบเละเทะเลยอีกด้วยทั้งทิ้งขยะเกลื่อนกลาดสร้างเสียงรบกวนดังอยู่ตลอดเวลาหรือแม้กระทั่งการพยายามจะค้นหาพวกมันทั้งที่พวกมันก็อยู่เงียบๆแบบนี้มานานแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเลยทำให้พวกมันกลัวแทบจะแบบอยู่ไม่ได้เลยและนั่นเลยทำให้คุณพ่อที่เป็นลูกของคุณปู่ที่รู้เรื่องนี้ด้วยเนี่ยเขากลัวว่าวันใดวันหนึ่งไดโนเสาร์ตัวนี้ก็อาจจะถูกเจอและพวกมันก็อาจจะถูกจับไปก็เป็นได้ซึ่งเขาก็ไม่อยากให้พวกมันเป็นแบบนั้นนะเพราะคุณพ่อคิดว่านี่อาจจะเป็นไดโนเสาร์กลุ่มสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่บนโลกก็เป็นได้คุณพ่อก็เลยป่าวประกาศให้กับนักข่าวแล้วก็คนที่มาตามเรื่องนี้ไปประมาณว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ไปออกข่าวมา มันไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นเรื่องปลอมทั้งหมด และนั่นเลยทำให้ในเวลาต่อมาเรื่องนี้ก็ได้ถูกส่งต่อไปเรื่อยๆ ไปยังสำนักข่าวเล็กๆ แล้วก็ถูกส่งต่อไปยังสำนักข่าวดังๆ หลังจากนั้นเรื่องนี้ก็ถูกเอามาตีแผ่ในที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งผมก็บอกตรงๆนะ พอผมฟังแล้วผมก็น้ำตาไหลเลยครับ ผมอะเข้าใจทั้งในสิ่งที่คุณปู่โรเบิร์ตวิลสันและคุณพ่อของชายคนนี้เขาทำเลยนะครับ เพราะถ้าผมเป็นแบบคุณโรเบิร์ตวิลสันที่อาจจะคลั่งไดโนเสาร์อยู่แล้วอะแล้วได้มาเจอไดโนเสาร์ตัวเป็นๆน่ะ มันก็ไม่แปลกครับที่เราอยากจะป่าวประกาศให้คนอื่นได้รับรู้ว่าสิ่งนี้มันยังมีอยู่จริงนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วพอพูดออกไปผลที่ออกมามันกลับตรงกันข้ามเลย เพราะแทนที่คนที่รู้เรื่องนี้แล้วจะรักธรรมชาติมากขึ้น ดูแลธรรมชาติมากขึ้น รักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้น กลับกลายเป็นว่ามันได้ดึงคนให้เข้ามาในสถานที่อย่างนี้มากขึ้นแทน และคนเหล่านั้นก็ได้ทำลายสภาพแวดล้อมแถวนี้จนย่อยยับไม่เป็นชิ้นดี เท่านั้นยังไม่พอ ถ้าพวกเขาได้เจอกับไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นๆมันก็อาจจะถูกจับไปขังหรือทำอะไรสักอย่างแน่ๆเพราะฉะนั้นการที่สร้างเรื่องโกหกขึ้นมาทับเรื่องโกหกอีกที มันก็อาจจะเป็นผลดีกับสิ่งมีชีวิตยุคดึกดำบรรพ์ที่อาจจะเป็นกลุ่มสุดท้ายบนโลกนี้ก็เป็นได้ และนั่นเลยทำให้ผมกับอัลดรินเลือกที่จะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ และล้มเลิกภารกิจนี้ทันที หลังจากนั้นผมก็กลับไปรายงานกับเบื้องบนว่า ผมไม่เจออะไรทั้งสิ้นนอกจากทะเลสาบที่ว่างเปล่านั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Monster Creepypasta หรือว่าเรื่องราวคู่ขนานอีกเรื่องหนึ่งของเนสซีแห่งทะเลสาบ loch Ness นั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆชอบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ และแต่ละคนคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมว่าหน่อยแล้วกันนะ ผมบอกเลยว่าส่วนตัวผมแอบชอบเรื่องนี้นะ เพราะผมรู้สึกว่ามันแอบแฝงให้เราเนี่ยรักธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็เห็นใจสัตว์ตัวอื่นมากขึ้น ซึ่งเอาจริงๆ มันก็เป็นไปได้ ไม่ใช่แม้กระทั่งเรื่องของเนสซี ไม่ว่าจะเป็นแบบสัตว์ใต้ทะเลลึกหรือสัตว์ในป่าลึก ที่เราอาจจะยังไม่ค้นพบเจอสัตว์เหล่านั้นจริงๆ เขาก็อาจจะอยากอยู่เงียบๆแล้วก็ใช้ชีวิตของเขาไปจนวันสุดท้ายของในชีวิตก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นการที่เราพยายามจะค้นหาพวกมัน หรือบุกเข้าไปเจอพวกมันเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียมากกว่าส่งผลดีกับการเป็นอยู่ของมันก็เป็นได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นข้อคิดให้กับใครหลายๆคนได้นะครับ เอาเป็นว่าก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใด ผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ในที่ด้วย และเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ